สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ แอดก็จะวางแนวทางทั้งหมดสองสูตร สูตรที่หนึ่งจะเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ส่วนสูตรที่สองจะเน้นจับชุดวินสองตัวนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นนะคะ เอ่อ แอดขอย้อนไปดูผลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยก่อนนะคะ ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ และเทียบกับแนวทางทั้งสองสูตรของแอดของเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ แนวทางเมื่อวานนะคะ สูตรที่หนึ่ง เอ่อ เน้นวิ่งรูดเด่นเจ็ดรองหกนะคะ ผลการออกหวยฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ ฮานอยพิเศษ สามตัวบนออกสองศูนย์หก ล่างออกศูนย์แปดค่ะ ก็บนเข้าหกนะคะ มาตัววิ่งก่อนเลย มาตัวรองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเจาะมีไหม อ่า แอดไม่ได้เจาะเอาไว้นะคะ อ่า แต่ถ้าใครได้รูดก็เข้านะคะ เข้าวิ่งรูดนะ ส่วนล่างศูนย์แปดไม่เข้าเด้อ มาฮานอยปกติค่ะ ฮานอยปกติเมื่อวานออกเก้าสองห้าบน ล่างออกเก้าหนึ่ง ก็ไม่เข้านะ ทั้งบนทั้งล่างเลยหลุด ฮานอย วี ไอ พี นะคะ สามตัวบนออกเจ็ดห้าหนึ่ง ล่างออกแปดหก เจ็ดเข้าค่ะ มาตัววิ่งนะคะ มาตัวเด่น ทีนี้เนื่องจากเจ็ดอยู่หลักร้อย จะเข้าแค่วิ่งอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถรูดได้นะคะ ถ้าเจ็ดมาอยู่หลักหน่วยหลักสิบนี้ก็คือรูดได้นะ เสียดายจังค่ะ ถ้าเจ็ดมาอยู่หลักสิบนะ เนี่ยยังจะเข้าเจาะเจ็ดหนึ่งด้วยเนาะ เสียดายนิดนึงเนาะ ถ้าแบบสลับกันเนาะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ทีนี้ล่างออกแปดหกนะคะ แปดหก อ่า เอาตัววิ่งก่อนเลยคือหก มาตัวรอง อ่า มาดูเจาะนะคะ แปดหก มีไหมเอ่ย มีตัวรองค่ะ บรรทัดที่สอง เข้าตัวกลับนะคะ ถ้าใครรูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดได้เลย บังเอิญก็เข้าเจาะที่แอดได้เจาะเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนเน้นตัวที่ชอบ ไม่มีนะคะ แอดไม่ได้เน้นหกแปด ไม่ได้เน้นตัวที่ชอบไว้นะ แต่ก็เข้าเจาะอยู่นะคะ สรุปแล้วนะคะ แนวทางสูตรที่หนึ่ง เข้าวิ่งสองตัวเลยค่ะ เห็นไหมคะที่แอดเน้นเป็นพิเศษ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วตัววิ่งแอดอาจจะเข้าดี ค่อนข้างจะเข้าดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าจะเข้าทุกรอบหรือเปล่านะ อ่ะ เอาเป็นว่าสูตรที่หนึ่งเมื่อวานนี้นะ เข้าสองตัวเลยค่ะ เข้าวิ่งเจ็ดกับหกนะคะ อ่ะ ทีนี้ฮานอยพิเศษเนี่ย เข้าศูนย์หกบน เข้าวิ่งรูดนะ ฮานอยปกติหลุด ฮานอย วี ไอ พี เข้าเจ็ดวิ่งบน เข้าแปดหก ตัวเจาะแล้วก็เข้าวิ่งหกด้วยค่ะ รูดก็เข้าเช่นกัน ตกลงสรุปแล้วสูตรที่หนึ่งเมื่อวานของแอดนะคะ เทียบกับผลการออกหวยฮานอยทั้งสามฮานอยเข้าแค่สองฮานอยนะ ฮานอยปกติหลุดไปนะคะ อ่ะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมสูตรที่สองของเมื่อวานพร้อมกับผลออกหวยฮานอยทั้งสามกันต่อเลยนะคะ มารับชมสูตรที่สองกันนะคะของเมื่อวานนะ อ่ะ มาเทียบกับมาตรวจผลหวยฮานอยกันด้วยนะคะ ทั้งสามฮานอย ก่อนอื่นเนี่ยแอดขอดูวินในตารางสามตัวก่อนว่าเข้าหรือเปล่า จับชุดวินสามตัวก่อนนะคะ เพราะบางทีผู้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจับวินสามตัวด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษบนออกสองศูนย์หก ไม่เข้าค่ะ ปกติเก้าสองห้า ไม่เข้า วี ไอ พี เจ็ดห้าหนึ่ง ไม่เข้า อ่ะ วินสามตัวไม่แตกเด้อ เอามาดูวินสองตัวบ้างค่ะ ฮานอยพิเศษบนออกศูนย์หกล่างออกศูนย์แปด ไม่เข้า ปกตินะคะ บนออกสองห้าล่างออกเก้าหนึ่ง ก็ไม่เข้า ฮานอย วี ไอ พี บนออกห้าหนึ่งล่างออกแปดหก ห้าหนึ่งไม่เข้า แต่ว่ามี มีแปดมีหกในตารางนะคะ แล้วก็บรรทัดที่สาม หกแปด เข้านะคะ แต่ออกตัวกลับ ท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะคะ เน้นตัวที่ชอบแอดก็มีค่ะ แอดได้เลือก เลือกถูกตัวพอดี สรุปนะคะ สูตรที่สองก็ยังไม่หลุดนะคะ ยังเข้าอยู่นะ เข้าฮานอยสุดท้ายเลยค่ะ ฮานอย วี พี มาแปดหกล่างออกตัวกลับ แอดได้จับชุดวินหกแปดไว้นะคะ แล้วก็เข้าเน้นตัวที่แอดชอบด้วย ก็ขอแสดงความยินดีในสูตรที่สองด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่า สูตร สูตรแรกนะคะ คือสูตรที่หนึ่ง แอดจะให้เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ อ่าแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ สูตรที่หนึ่ง เน้นวิ่งรูดเด่นหกรองเจ็ดค่ะ ก็เลขเจาะทั้งหมดเก้าชุดนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่นสามชุด ชุดรองสามชุด และชุดกันสามชุดค่ะ ชุดเด่นนะคะ มีหกศูนย์ หกสาม หกสี่ ชุดรองมีเจ็ดสาม เจ็ดหก และเจ็ดแปด ชุดกันนะคะ มีหกห้า หกแปด และเจ็ดเก้าค่ะ ก็รวมทั้งหมดเก้าชุดนะคะ เด่นรองกันนะคะ ทีนี้แอดก็จะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ เพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นค่ะ ดึงมาจากเก้าชุดนี้นะคะ จะเลือกตัวที่แอดชอบนะคะ แอดชอบสี่ตัวนี้นะคะ สี่ชุดนี้นะ มีหกศูนย์ เจ็ดสาม หกแปด และเจ็ดเก้าค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตามแอดน้อยชุดก็เท่านี้นะคะ สี่ชุดนี้ถ้าไม่ชอบ ชอบเจาะเก้าชุดก็ตามนี้เลย หรือจะเลือกชอบตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษก็ได้ค่ะ หรือหัวใจหลักสำคัญของสูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งหกรูดหก วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางสูตรที่สองของวันนี้กันต่อค่ะ มารับชมแนวทางสูตรที่สองกันต่อนะคะ สูตรนี้แอดจะให้เน้นจับชุดวินสองตัวนะคะ คือเลขตารางวัดดวงทั้งหมดหกตัวนี้ค่ะ มาจับชุดวินกัน ถ้าจะจับสามชุดวินสามตัวก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองจับกันดูนะคะ ทีนี้แอดจะจับแค่วินสองตัวให้นะคะ เลขในตารางทั้งหกตัวมีเลขศูนย์ เลขหก เลขแปด เลขเจ็ด เลขเก้า และเลขหนึ่งค่ะ เมื่อนำมาจับวินกันสองตัวก็จะได้ทั้งหมดสิบห้าชุดนะคะ ก็ห้าแถวนี้นะคะ เรามาดูกันทีละแถวนะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ แถวแรกค่ะ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า และ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แถวที่สองนะคะ หกแปด หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง แถวที่สาม แปดเจ็ด แปดเก้า แปดหนึ่ง แถวที่สี่ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แถวสุดท้ายค่ะ แถวที่ห้า เก้าหนึ่ง ค่ะ รวมทั้งหมด สิบห้า ชุดนะคะ อาจจะดูเยอะหน่อยนะคะ แต่แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษออกมาให้นะคะ เพียงแค่หกชุดเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เหลือน้อยชุดนะ เอ่อ ก็ดึงมาจาก สิบห้า ชุดนี้นะคะ อ่า หกชุดนี้นะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ อ่า ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตามแอดก็ได้ แต่ถ้าชอบก็หกชุดนี้นะคะ เอ่อ ก็มี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกแปด หกเจ็ด แปดเก้า และ เก้าหนึ่ง ค่ะ รวมทั้งหมด หก ชุดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ สิบห้า ชุดนี้ หรือจะเลือกตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ เอ่อ แล้วก็ยังไงก็อันนี้ก็คือแนวทางสูตรที่สองนะคะ แอดก็ได้วางครบทั้งหมดสอง สองสูตรแล้วนะคะ ของหวยฮานอยนะ เอ่อ สูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ส่วน ส่วนสูตรที่สองก็คือเน้นจับชุดวินสองตัวค่ะ ท่านผู้ชมชอบ ชุดไหนก็เลือกตามความชอบของท่านผู้ชมกันเอาเองนะคะ คือว่าทั้งสองสูตรนี้มันก็ค่อนข้างเข้าดีทั้งสองสูตรค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเข้า ก็เข้าทั้งสองสูตรเลยเนาะ เท่าที่ผ่านมา เอ่อ มันก็มีบ้างเนาะ นานๆจะ จะจะหลุดไปเลย อาจจะมาแค่สูตรเดียว แอดก็ไม่สามารถจะตอบได้นะคะว่าสูตรไหน มันจะมาเนาะ เอาเป็นว่าถ้าชอบสูตรไหนก็เน้นสูตรนั้นเป็นพิเศษแล้วกันค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะคะ เอ่อ หวยฮานอยก็มีทั้งหมด สาม ฮานอย คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบทั้งสองสูตร สอง สองสูตรแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ของแอดกันนะคะ เอ่อ แอดรบกวนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะ และหากท่านใดยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามานานแล้วก็ตาม หรือเข้ามารับชมใหม่ๆกันเนี่ย ก็ช่วยฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะเวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยฮานอย หวยลาว หวยมาเล หรือหวยออมสินรัฐบาลไทยก็แล้วแต่นะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้รับ คลิปใหม่ๆเร็วขึ้นค่ะ หากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งอันบนสุดนะคะ ที่มีรูปกระดิ่งรูปสั่นนะคะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ไม่ว่าผลการออก เอ่อผลการออกหวยทั้งสามฮานอยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ หากแอดผิดผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเข้าสูตรไหนสูตรใดก็แล้วแต่ หรือจะหลุดทั้งสองสูตรก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยเด้อ ก็แอดก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ เอ่อทำแนวทางให้ดีที่สุดเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกของท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ มารับชมแนวทาง เอ่อเลขเด็ดของแอดกันได้ทุกวันเลยนะคะ โดยเฉพาะหวยฮานอยจะมีให้ทุกวันค่ะ เพราะว่า เอ่อหวยฮานอยออกทุกวันนะคะ ส่วนหวยอื่นๆก็ออกตามรอบของของเขานะคะ ยังไงก็รับชมติดตามรับชมกันทุกวันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแอดกันนะ เข้ามารับชมกันบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ แอดขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปังและมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะ เรามีโรคระบาดเกิดขึ้น ทั่วโลกก็ประสบปัญหาเหมือนเรา เหมือนทางเราเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ และล้างมือด้วยเจล แอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ